สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้มาพบกับครูนะคะ เกี่ยวกับการลบจำนวนเต็มใน อี พี สาม นะคะ อี พี หนึ่ง กับ อี พี สอง นะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการบวกจำนวนเต็มนะคะ ก็ขอให้นักเรียนย้อนกลับไปดูที่ ช่อง YouTube ของครูนะคะ ก็คือช่องครูเมติตาสงขำนะคะ เพื่อความมั่นใจหรือดูว่าเออตัวเองยัง เข้าใจเต็มที่หรือเปล่านะคะ ก็สามารถย้อนไปดูได้นะคะ ที่ช่องครูเมติตาสงขำแต่สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการลบจำนวนเต็มนะคะ ใน อี พี ที่สามนะคะ นั้นเรามาดูกันเลยนะคะว่า อี พี สาม การลบจำนวนเต็มนะคะ มีวิธีการการดำเนินการหาผลลัพธ์ได้อย่างไรนะคะะมาดูเลยนะคะ ก่อนที่จะมาดูเรามาดูเงื่อนไขของการลบจำนวนเต็มก่อนนะคะ ว่าถ้า A นะคะ A เป็นจำนวนเต็มใดๆจำนวนตรงข้ามของ A มีเพียงจำนวนเดียว และเขียนด้วยลบ A นะคะ และกำหนดให้ A บวกกับลบ A จะเท่ากับศูนย์ ลบ A บวก A ก็เท่ากับศูนย์เหมือนกันนะคะ ดังนั้นสำหรับศูนย์จะเป็นจำนวนตรงข้ามของตัวเองนะคะ ถ้า A เป็นจำนวนเต็มบวก แสดงว่าจำนวนตรงข้ามก็จะต้องเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ แต่ถ้า A เป็นจำนวนเต็มลบนะคะจำนวนตรงข้ามของ A ก็คือจำนวนเต็มบวกนะคะ ซึ่งเรื่องจำนวนเต็มนะคะที่เป็นจำนวนตรงข้ามนะคะครูก็อธิบายนักเรียนไปบ้างแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะเรามาเเรามาดูกันว่าการลบจำนวนเต็มทำไมถึงต้องใช้หลักการจำนวนตรงข้ามนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูก่อนกันเลยนะคะ การลบจำนวนเต็มโดยการใช้เส้นจำนวนก็เหมือนกันค่ะว่าใน อี พี หนึ่ง กับ อี พี สอง ครูก็กล่าวไปแล้วว่าการบวกนะคะ เราสามารถทำได้สองวิธีก็คือการบวกโดยการใช้เส้นจำนวน กับวิธีที่สองก็คือการใช้หลักการของค่าสัมบูรณ์นะคะ มาบวกหาผลลัพธ์ของการบวกกัน ส่วนการลบจำนวนเต็มบวกก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้หลักการก็คือหลักการของการใช้เส้นจำนวนกับค่าสัมบูรณ์นะคะ แต่เรามาดูหลักการของการใช้เส้นจำนวนไปก่อนนะคะ ว่าเขาใช้ยังไงนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ครูก็จะบอกไปแล้วว่าการใช้หลักการของเส้นจำนวนเนี่ยมันใช้ได้ในกรณีที่ตัวเลขนะคะไม่เป็นคือตัวเลขน้อยๆนะคะ เอามาบวกหรือลบกันก็สามารถเอามาหาในลักษณะของเส้นจำนวนได้ แต่ ถ้าเส้นจำนวนที่มีการบวกกับการลบที่จำนวนที่มันเยอะขึ้น การเขียนเส้นจำนวนมันจะเป็นสิ่งที่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็มันก็จะหาผลลัพธ์ที่ได้ช้าเหมือนกัน ดังนั้นในกรณีการลบจำนวนเต็มด้วยเส้นจำนวนตัวเนี้ยครูก็จะยกตัวเลขที่มันน้อยๆ เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพได้ชัดนะคะ ว่ามีหลักการยังไงนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนดูนะคะว่าสิบลบสามคำว่าสิบลบสามเราขีดเส้นจำนวนนะคะ ก็คือตั้งแต่ศูนย์จนถึงสิบใช่ไหมคะ ดังนั้นสิบลบสามมันก็จะสตาร์ทที่สิบก่อน สตาร์ทที่สิบอยู่ตรงนี้นะคะ ที่หัวลูกศรที่ครูชี้อยู่นะคะ แล้วคำว่าลบสาม ลบสามเนี่ยเป็นจำนวนที่เต็มลบ เราก็ต้องไปทางด้านซ้ายนะคะ เราก็นับไป หนึ่ง สอง และสาม แล้วก็ก็จะตกอยู่ที่ เจ็ด นั่นเองนะคะ ตกอยู่ที่ เจ็ด แสดงว่า สิบลบสาม มีคำตอบคือ เจ็ด นั่นเองนะคะ ซึ่งในลักษณะนี้เป็นจำนวนเต็มบวกลบกับจำนวนเต็มบวก ซึ่งมันนักเรียนจะคุ้นเคยนะคะ แล้วก็ทำได้ถูกต้องแน่นอนนะคะ แต่หลังจากนี้จะเป็นลักษณะของจำนวนเต็มลบ ลบกับจำนวนเต็มบวก หรือจำนวนเต็มบวก ลบกับจำนวนเต็มลบ หรือแม้กระทั่งจำนวนเต็มลบ ลบกับจำนวนเต็มลบนะคะ มาดูข้อที่สองกัน ข้อที่สองนะคะ กรณีนี้เป็น แปด ลบ ภายในวงเล็บคือลบสี่ แสดงว่า แปด เป็นจำนวนเต็มบวก ลบสี่ คือจำนวนเต็มลบนะคะ ดังนั้นดูจากโจทย์ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่า แปด ลบกับลบสี่ เราก็ไปสตาร์ทที่ แปด นะคะ สตาร์ทที่ แปด ปุ๊บ ถ้าหลักการของค่าสัมบูรณ์ที่นักเรียนจำได้ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายตรงกันข้าม จากบวกเป็นลบ ไอ้กรณีนี้ก็เหมือนกัน ให้เปลี่ยนจากลบเป็นบวก ส่วนลบสี่นะคะ ให้ใส่ในค่าสมบูรณ์นะคะ ถอดออกมาคือ สี่ ดังนั้นก็จะกลายเป็น แปด บวก สี่ แปด บวก สี่ นั้นก็หมายความว่าบวกไปทางขวาอีก สี่ นักเรียนก็สตาร์ทไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ คำตอบก็จะตอบอยู่ที่ สิบสอง นั่นเองนะคะ นี่คือในกรณีที่ แปด ลบกับลบสี่ นะคะ จำนวนเต็มบวกลบกับจำนวนเต็มลบนะคะ ดังนั้นนี่ยังเป็นตัวเลขที่น้อยๆอยู่นะคะ เราสามารถเขียนในเส้นจำนวนได้ เอามาดูอีกนะคะ ในกรณีข้อที่สามก็จะเป็นจำนวนเต็มลบ ลบกับจำนวนเต็มบวกนะคะ ในกรณีนี้นะคะ นักเรียนสังเกตว่าเราลบไปใช่ไหมคะ อ่ะ ลบหกอยู่ตรงนี้ แล้วลบไปสอง คำว่าลบไปสองก็คือ เป็นยังไงคะ ก็คือไปทางซ้ายก็ลบไปหนึ่งและสอง ก็ตกอยู่ที่ลบแปดนะคะ ก็กลายเป็นลบหกลบสอง มีคำตอบเป็นลบแปดนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่านักเรียนสังเกตไป เดี๋ยวสังเกตนักเรียนก็จะเห็นว่าจำนวนเต็มลบ ลบกับจำนวนเต็มบวกในกรณีเหมือนข้อที่เช่นลบหกลบสอง ก็คือเป็นลบทั้งคู่นะคะ เอาหกกับสองมาบวกกันได้เลยก็เป็นแปด แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบได้นะคะ ก็คือลบแปดนั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เครื่องหมายจะเป็นจำนวนเต็มลบ ลบกับจำนวนเต็มลบในกรณีนี้นะคะ สตาร์ทอยู่ที่อะไรคะ ลบสิบสอง ลบสิบสอง ตัวนี้นะคะ ทีนี้กรณีนี้เป็นลบทั้งคู่ แล้วเจอกับลบอีกนะคะ ก็แสดงว่าจำนวนตัวเนี้ย ให้ใส่หลักการของค่าสัมบูรณ์ เปลี่ยนเป็นค่าเครื่องหมายตรงกันข้ามก็คือจากลบเป็นบวกนะคะ ก็จะเป็นลบสิบสอง บวกกับอะไร บวกกับค่าสมบูรณ์ของลบห้า ถอดออกมานะคะ ที่ระยะห่างจากศูนย์ก็คือห้า ก็จะเป็นอะไรคะ เป็นลบสิบสอง บวกห้า นักเรียนก็นับไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า เพราะบวกห้าไปทางขวามือก็ต้องนับไปทางขวามือไปห้านะคะคำตอบจึงจะตอบอยู่ที่ลบเจ็ดดังนั้นลบสิบสองลบกับลบห้าจึงมีคำตอบคือลบเจ็ดนั่นเองนะคะนี่คือหลักการการใช้เส้นจำนวนซึ่งหลักการนี้นะคะจะใช้ได้ก็กรณีที่ตัวเลขของเรานะคะเป็นตัวเลขที่น้อยๆนะคะไม่มากและก็ไม่มีความยุ่งยากในการเขียนเส้นจำนวนนะคะ นะคะเดี๋ยวทีนี้มาดูวิธีที่สองนะคะวิธีที่สองก็คือการเอาตัวตั้งลบกับตัวลบนั่นเองนะคะกรณีนี้นะคะ กรณีนี้จะมีความเขาเรียกว่าหลักการดีกว่าหลักการว่าตัวตั้งนะคะตัวตั้งให้ตั้งเหมือนเดิมแต่ให้เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกแล้วให้เปลี่ยนตัวลบตัวนี้ค่ะเป็นจำนวนตรงข้ามของตัวลบนั่นเองนะคะเป็นจำนวนตรงข้ามของตัวลบ นั้นเรามาดูกรณีนี้กันเลยดีกว่านะคะว่าหลักการของของข้อนี้เป็นยังไงนะคะ ซึ่งหลักการของข้อนี้เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวครู จะให้นักเรียนดูเอ่อให้นักเรียนดูนะคะแล้วก็สังเกตกันนะคะว่าเราจะใช้หลักการแบบนี้ทำได้ไหมหลักการข้อนี้นะคะนักเรียนไม่ยากเนื่องจากว่า เอ่อเขาเรียกว่าเนื่องเนื่องจากว่าตัวเลขนี้นักเรียนจะคุ้นเคยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นกรณีจำนวนเต็มบวกลบกับจำนวนเต็มบวกซึ่งจะคุ้นเคยมากนะคะดังนั้นพอนักเรียนคุ้นเคยปุ๊บนักเรียนก็สามารถที่จะลบกันได้เลยในใจก็ได้นะคะแต่ครูอยากให้นักเรียนเห็นความ เขาเรียกว่าเอาหลักการมาดูสักนิดนึงนะคะเพื่อจะทำในกรณีอื่นได้นะคะะเรามาดูตัวนี้กันนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือสิบห้าใช่ไหมคะลบกับสามนะคะะครูขอเขียนวิธีทำนิดนึงก็คือไม่ต้องเขียนวิธีทำก็ได้นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยก็คือ อะไรคะสิบห้า ลบสามก็จะเท่ากับอะไรคะสิบสองใช่ไหมคะอ่ะเท่ากับสิบสองนี่คือกรณีที่เราเห็นภาพและก็ตอบได้ชัดเจนแต่ถ้าเราเอากรณีที่เงื่อนไขตรงเนี้ยที่ครูบอกนะคะเรามาสังเกตกันว่ามันจะมีคำตอบเท่ากับสิบสองไหมนะคะอ่ะลองดูนะถ้าเป็นตัวตั้งไว้เหมือนเดิมเห็นไหมคะเอากรณีที่เขาบอกเลยตัวตั้งไว้เหมือนเดิมเปลี่ยนเครื่องหมายนะคะจากลบให้เป็นบวกอืมเสร็จแล้วใส่จำนวนตรงข้ามของตัวลบนั่นเองตัวลบนี้คืออะไรคะตัวลบนี้เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะดังนั้นจำนวนตรงข้ามก็จะต้องเป็นอะไรคะลบสามอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นสิบห้าบวกลบสามก็เหมือนกันนะคะก็จะมีคำตอบก็คือสิบสองนะคะเห็นไหม ถามว่าเหมือนกันไหมเหมือนกันระหว่างกรณีที่ที่เราทำเลยเห็นไหมคะที่เราทำเลยก็จะได้สิบส อง กับกรณีที่เราใช้หลักการก็ได้ สิบสอง เหมือนกัน ซึ่งครูอยากบอกนักเรียนว่าให้นักเรียนเลือกใช้ตามความถนัดของนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนจะเลือกใช้แบบไหนนะคะ เพราะว่าปลายทางก็คือผลลัพธ์มันจะต้องเท่ากันนะคะ นี่คือตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ในกรณี สิบห้าลบสาม เป็นจำนวนเต็มบวกลบกับจำนวนเต็มบวกกันนะคะ ต่อไปนะคะ ลองมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ เจ็ดลบสิบสอง นะคะ ทีนี้ เจ็ดลบสิบสอง ตัวนี้ครูจะใช้หลักการของ ของตัวนี้เหมือนเดิมอะ ของตัวนี้นะคะ ตัวตั้งลบตัวลบจะเท่ากับตัวตั้งบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะะมาดูนะ ปึ๊บ จะเท่ากับนะคะ ตัวตั้งเหมือนเดิม เจ็ด นะคะ ลบก็กลายเป็นบวกนะคะ สิบสอง ก็เป็นอะไรคะ ลบสิบสอง ปึ๊บ แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็น เจ็ด บวกกับลบสิบสอง เห็นไหมคะ มันจะคล้ายๆกับจำนวนเต็มบวกที่เราเคยบวกกันเลยนะคะ เราก็สามารถตอบได้เลยว่า เจ็ด บวกลบสิบสอง เนี่ย จะเท่ากับลบห้า เห็นไหมคะ อ่ะ ทำไมถึงเท่ากับลบห้า เอาแสดงให้ดูอีกกรณีหนึ่งนะคะ ปึ๊บ อ่ะ ลบสิบสอง ใช่ไหมคะ เราสามารถสลับที่กันได้ เพราะการบวกมีสมบัติสลับที่ บวกด้วย เจ็ด เห็นไหมคะ ก็เหมือนกัน ก็จะเท่ากับลบห้า เห็นไหมคะ หรือแม้กระทั่งเส้นจำนวน อ่ะ เส้นจำนวนนะคะ สมมุติ เจ็ด อยู่นี่นะคะ แล้วครูก็ตึ๊ดตึ๊ด เห็นไหม เส้นจำนวนมันอาจจะช้ากันสักนิดนึง เนื่องจากว่าเราต้องมานั่งนับนะคะ เจ็ด อ่ะ ครูขออนุญาต เจ็ด ศูนย์ อ่ะ มัน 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 มันตัวเลขเยอะไปนะคะ อ่ะ ขออนุญาตนิดนึง หก ห้า นะคะ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง นะคะ ลบสาม ลบสี่ ลบห้า นะคะ อ่ะ เจ็ด อยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ เราจะสตาร์ท เจ็ด อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ นะคะ ลบสิบสอง เห็นไหม ลบสิบสอง ไปทางซ้ายมือ นักเรียนก็นับไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เห็นไหมคะ ก็จะตกมาอยู่ที่ลบห้า นี่คือหลักการของการใช้เส้นจำนวน คำตอบเท่ากันหมดเลยนะคะ ก็คือลบห้ากับลบห้านั่นเองนะคะ ก็คือใช้หลักการที่เอาความถนัดของนักเรียน เพราะวิธีการนะคะ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ได้ผลลัพธ์เท่ากันนะคะ นี่คือกรณีที่ เจ็ดลบสิบสอง นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สามกัน ข้อที่สามนี่คือ สิบหก ลบกับลบสามสิบ นะคะ สิบหก ลบกับสามสิบ อ่ะ ครูใช้วิธีการนะ ตัวตั้งไว้เหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายลบนะคะ เป็นเครื่องหมายบวก เปลี่ยนจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะ ให้เป็นเครื่องหมาย เอ้ย เป็นจำนวนเต็มอะไรคะ เต็มบวกนั่นเอง เพราะตอนนี้เป็นจำนวนเต็มลบ เอามาบวกกันก็เป็นหกสิบหกบวกสามสิบ สิบหกบวกสามสิบ จึงตอบไปได้เลยค่ะว่าคำตอบคือ สี่สิบหก นั่นเอง เห็นไหมคะ เอาใหม่นะ สิบสอง เอ้ย สิบหก สิบหก คือตัวตั้ง เปลี่ยนเครื่องหมายนะคะ จากลบให้เป็นบวก เปลี่ยนจากจำนวนเต็มลบให้เป็นจำนวนเต็มบวก แล้วเอาสองตัวนี้มาบวกกัน ก็จะมีค่าเป็น สี่สิบหก นั่นเอง นี่คือหลักการข้อ ข้อที่สามกันนะคะ อ่ะ ขออนุญาตเขียนตอบตอบนิดนึง ลืมเขียนตอบตอบนะคะ อืม ตอบตอบตรงนี้ สี่สิบหก นะคะ ข้อสามก็ง่ายนะคะ ถ้าเราใช้หลักการหรือหลักเกณฑ์ที่ครูบอกว่าตัวตั้งลบ เอ่อ เขาเรียกว่าตัวตั้งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง ตัวตั้งนะคะ ลบกับตัวลบ ได้หมายความว่าตัวตั้งนะคะ เปลี่ยนจากจำนวนเต็มลบ ขอโทษค่ะ เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็เปลี่ยนจำนวนตรงข้ามของตัวลบ ถ้าจำนวน อ่า เขาเรียกว่าถ้าตัวลบนี้เป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนตรงข้ามก็ต้องเป็นจำนวนเต็มลบ ถ้าจำนวนตัวลบนี้เป็นจำนวนเต็มบวก ตัวจำนวนตรงข้ามก็ต้องเป็นจำนวนเต็มบวก เอ้ย ลบนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นตรง ขอโทษ จำนวนเต็มลบ ตรงข้ามก็จะเป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มบวก จำนวนตรงข้ามก็คือจำนวนเต็มลบนะจ๊ะ นี่คือกรณี อ่า กรณีหรือเกณฑ์ที่ใช้หรือเขาเรียกว่าอาศัยข้อตกลงร่วมกันนะคะ อ่า มาดูข้อต่อไปนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่สี่กัน ข้อที่สี่นี้เป็นจำนวนเต็มลบ ลบกับจำนวนเต็มลบนะคะ อ่า เราใช้หลักการเหมือนกันค่ะ จำนวนเต็มลบ หรือตัวตั้งไว้เหมือนเดิมก็คือลบสาม เปลี่ยนเครื่องหมายลบนะคะ เป็นเครื่องหมายบวก เปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ เป็นจำ ขอโทษนะคะ เปลี่ยนจากเครื่อง เขาเรียกว่าเปลี่ยนจากจำนวนเต็มลบ ให้เป็นจำนวนเต็มบวก ก็คือจากลบแปดก็เป็นแปดนั่นเองนะคะ แปดนั่นเอง อ่ะ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวขอลบนิดนึงนะคะ ให้เป็นแปด อืม ก็จะกลายเป็นลบสามบวกแปด ซึ่งลบสามบวกแปดนั้นก็จะมีค่าเท่ากับห้านั่นเองนะคะ หรือนักเรียนจะเขียนในกรณีแบบนี้ก็ได้นะคะ คิดได้หลายแบบมาก อ่ะ แปดบวกกับลบสามแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเท่ากับห้า เพราะย้ำเสมอเลยว่าการบวกมีสมบัติสลับที่นะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ ตอบตอบเลยค่ะ ก็ข้อนี้ตอบด้วย คำตอบที่ว่า ห้า นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะมาดูข้อที่ห้ากัน ข้อที่ห้านี้เป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ลบกับสี่นะคะะมาดูยังมาดูกันค่ะว่าทำยังไงนะคะ ก็จะเท่ากับจำตัวตั้งตั้งไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือลบแปด นะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายค่ะ จากลบอยู่ให้เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เสร็จแล้วจากจำนวนเต็มบวกให้เป็นจำนวนเต็มลบนั่นเอง เห็นไหมคะปึ๊บ เห็นไหม ตรงนี้เป็นเครื่องหมายตรงกันข้าม กลายเป็นว่าโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็คือลบแปดบวกกับลบสี่นะคะ เป็นจำนวนเต็มลบทั้งคู่ เอาแปดกับสี่มาบวกกัน แล้วก็ยังติดลบนะคะ ลบแปดบวกลบสี่ก็คือลบสิบสองนั่นเอง เห็นไหมคะ คล้ายกันเลยกับจำนวนเต็มบวกที่เราเคยบวกมานะคะ นะคะ โอเคนะคะ ข้อนี้เราสามารถตอบไปได้เลยว่าลบสิบสองนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ตัวอย่างที่ครูให้มาทั้ง ห้า ตัวอย่างหรือ ห้า ข้อนี้ถามว่ายากไหม ไม่ยากเลยนะคะ เป็นตัวอย่างที่ง่าย เพราะอะไร เพราะเราสามารถใช้สมบัติการบวกนะคะ สมบัติสลับที่มาใช้ในหลักการลบหาผลลัพธ์ของจำนวนเต็มลบได้นะคะ ซึ่ง ครูก็ขอฝากการบ้านไปนะคะ การบ้านนี้มีทั้งหมด สิบห้า ข้อ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ไปฝึกทำนะคะ ทำลงไปในสมุดให้เรียบร้อย เนื่องจากว่าบางคนยังทำงานยังไม่เรียบร้อยนะคะ เขียนตบตอบ พอเขียนตบตอบเสร็จขีดเส้นใต้เรียบร้อยทีละข้อ ซึ่งการบ้านมีทั้งหมด สิบห้า ข้อนะคะ แล้วก็จะให้นักเรียนส่งเข้ามาให้ครูรับทราบว่าแต่ละคนได้ทำนะคะ ทำผิดทำถูกไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทำด้วยตนเองนะคะ เพราะว่าการส่งการบ้านก็จะเป็นเหมือนกับการสะท้อนให้ครูเห็นว่าสิ่งที่ครูสอนเข้าไปนักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ นั้นสำหรับวันนี้นะคะก็เกี่ยวกับการลบจำนวนเต็มลบตรงนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนักเรียนมากนะคะ ที่เข้ามาฟังรับชมรับฟังในวันนี้นะคะ ถ้ามีเขาเรียกว่าอยากให้ครูปรับปรุงนะคะ อะไรบ้างนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยบอกครูด้วยนะคะ ว่าครูต้องการให้ครูยกตัวอย่างอะไรมาเพิ่มเติม หรืออยากให้ครูสอนอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถบอกได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ